สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถคลิปที่สองนะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Camry นะครับ เอ ซี วี เจ็ดสิบ ตัว Minor Change นะครับเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งล้อที่ลูกค้าก็ถามหากัน นะครับรถ Camry เอ ซี วี เจ็ดสิบ นะครับจะออกกันเยอะมากเลยนะครับตอนที่เป็นตัวก่อน Minor นะครับแล้วก็หาเปลี่ยนล้อกันคุณจะเห็นลายที่เป็นตัวไฮบริดก้านตรงๆอ่ะเยอะขอบสิบเจ็ดตัว Minor จะไม่ค่อยเห็น นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้ติดรถตรงรุ่นเลยสเปคห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับพูดง่ายๆเลยคือคุณเอาไปใส่รถห้ารูมาตรฐานได้ทุกรุ่นรวมทั้ง Camry ตัวมันเองด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้มีตาโตโยต้าอยู่ นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ด กว้างเจ็ดนิ้วครึ่งออฟเซ็ตสี่สิบห้านะครับล้อผลิตเมื่อปียี่สิบสองเดือนสิงหานะครับยี่สิบสอง August นะครับผมก็คือว่าใหม่มากๆตอนนี้ที่ผมไลฟ์อยู่ก็เพิ่งปียี่สิบสามเองนะครับล้อตัวนี้ผลิตเมื่อปียี่สิบสองเดือนแปด นะครับก็เรียกได้ว่าใหม่ๆเลยนะครับเป็นตัว minor นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะตอนนี้เรามีชุดเดียวเท่านั้นนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับหน้าร้านเราเป็นสีขาวแดงนะ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเรามีสาขาเดียวไม่มีสาขาอื่นนะครับระวังโดนแอบอ้างนะลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับเดี๋ยวเราส่งพิกัด location ให้ นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ